พูดจาภาษาไทย
ด้วยเหตุนี้บริษัทจึงสามารถทำกำไรในไตรมาสที่ สาม ได้มากขึ้นถึง ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ทั้งในส่วนของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและ
ไหนนี่รายการเงินเงินทองทองที่น้องหนูเขาเป็นพิธีกรเนี่ย
ใช่แล้วครับพี่ทินกำลังออกอากาศอยู่เลยครับอืมพี่ทินครับคำว่าไตรมาสนี้แปลว่าอะไรครับแล้ว
การใช้งบประมาณเพื่อให้บริษัทคงกำไรในรูปแบบนี้ต่อไปได้ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของบริษัทยังไงครับ
งั้นพี่จะขอเริ่มอธิบายคำว่าไตรมาสก่อน ให้เข้าใจละเอียดเลย ไตรมาสประกอบด้วยคำสองคำคือคำว่าไตรและมาสไตรแปลว่าสามและมาสแปลว่าเดือนคำว่าไตรมาสจึงหมายถึงช่วงเวลาสามเดือนติดต่อกันในปีนั้นๆดังนั้นในหนึ่งปีจึงมีทั้งหมดสี่ไตรมาสด้วยกัน ซึ่งคำว่าไตรมาสนี้มักจะใช้ในด้านเศรษฐศาสตร์หรือการบริหารธุรกิจอย่างเช่นผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกนี้ บริษัททำกำไรเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเป็นต้น
อืมงั้นก็แสดงว่าไตรมาสแรกก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมส่วนไตรมาสที่สี่ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับแต่ไม่ทุกกรณีนะเพราะหน่วยงานราชการมักจะใช้คำว่าไตรมาสของปีงบประมาณเช่นไตรมาสที่หนึ่งของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะหมายความว่าเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืมงั้นก็แสดงว่าไตรมาสแรกของปีงบประมาณจะไม่ใช่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเหมือนกับไตรมาสที่ใช้ในด้านเศรษฐศาสตร์หรือว่าการบริหารธุรกิจใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อืมถ้าหากบริษัทใช้ระบบไตรมาสเดียวกับระบบของราชการผมก็จะได้ปรับเงินเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยนะครับพี่ทิน
อืมน้องต้นครับเอาเป็นว่าถ้าน้องต้นไม่รีบไปทำงานนะแทนที่จะเป็นปรับเงินเดือนจะเป็นการตัดเงินเดือนนะครับ
โอเคครับผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
เชิญเลยครับ
พูดจาภาษาไทย